เอาพี่โทรศัพท์ของผมนะ
โทรศัพท์สวยดีพี่ขอน้อง
เฮ้ยพี่เอาของผมคืนมาดิ
เฮ้ยเอ็งอยากลองของเหรอ
โอ้โห วันนี้น้ำโคตรแรงอ่ะ โห วันนี้น้ำโคตรแรงเลยอ่ะสงสัยฝนตกแน่เลย นั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า โห สงสัยเป็นเพราะฝนตกแน่เลยอ่ะ น้ำไม่แรงขนาดเนี้ย โอ้โห อดเล่นน้ำเลยอ่ะ
ใครเสียงดังแถวนี้วะ คนจะหลับจะนอน เฮ้ย เฮ้ยน้องเสียงดังอะไรวะคนจะนอน
ขอโทษครับพี่เดี๋ยวผมไปเล่นตรงอื่นก็ได้ครับ ไปเล่นเกมดีกว่า
เฮ้ยเด็กคนนี้อะไรมีตังค์เว้ย
นั่งเล่นเกมตรงนี้ดีกว่า เอาพี่โทรศัพท์ของผมนะ
โทรศัพท์สวยดีพี่ขอน้อง
พี่โทรศัพท์ผมเอามา
เฮ้ยพี่ขอเลยกันอย่าต้องใช้กำลัง
เฮ้ยพี่เอาของผมคืนมาดิ
เฮ้ยเอ็งอยากลองของเหรอ
เฮ้ยมีด
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอยู่นิ่งๆนะเว้ย แม่ไอ้นี่มันลูกคนรวยนี่หว่า
โหพี่แล้วผมจะบอกแม่ผมยังไงอะว่าโทรศัพท์ผมหายไปไหนอะ
เองก็บอกแม่ไปสิวะว่าทำโทรศัพท์ตกน้ำอ่ะถ้าเองบอกใครนะงานเนี่ยมีเรื่องแน่ เฮ้ยเด็กคนนี้แม่งมีตังค์เว้ย หวานหมู
ทำไงดีอะถ้าบอกคนอื่นอะเดี๋ยวก็โดนเล่นงาน ไอ้พวกขยะสังคมเอ้ยเจ็บใจ เห็นเราเป็นเด็กข่มได้ข่มเอางานเนี่ยขอล้างแค้นหน่อยก็แล้วกัน รู้จักกันน้อยไปซะแล้ว เฮ้ย นั่นไงเจอพอดีเลย
โอ้ย ใครวะ
เฮ้ย หลบไม่ดีอะ ทางนี้ก็แล้วกัน
ใครวะ อย่าให้เจอนะเว้ย รู้นะอยู่แถวเนี้ยคิดว่าหลบพ้นเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วอะทำไงดีอะ
เฮ้ยอย่าหนีด้วย
อย่าส่งเสียง ตามมา
ขอบใจนายมากเลยนะที่มาช่วยเราอะถ้านายไม่มาช่วยเราอะแต่คนโดนในหมอนนั่นจัดการไปแล้ว เออ ว่าแต่ทำไมนายเริ่มไม่ช่วยเราอะ
ก็เราอ่ะ ก็โดนเหมือนกัน
เฮ้ย มีเหยื่อมาเว้ย
เฮ้ยพี่ขนมผม
ก็อยากกินมีแล้ว
เอาของผมคืนมา
ก็บอกว่าอยากกินอ่ะมีแล้ว อย่ามีเรื่องอ่ะ อยู่นิ่งนะเว้ย พกตังค์ไม่เนี่ยเราอ่ะ อยู่นิ่งนะเว้ย แหมไอ้นี่ซ่อนเก่ง โอ้60 บาทเองกระจอกว่ะ อย่าบอกใครนะเว้ยทำอะไรก็ไป โอ้60 บาทก็ดีกว่าไม่ได้เว้ย60 บาทเองวันนี้พอกินข้าวไหมเนี่ย นอนดูกว่าเว้ย
ไอพวกอันธพาล ชอบแกล้งเด็ก อย่างนี้ต้องแก้เผ็ด เจอเราแน่